สวัสดีจ้าพี่น้อง
แล้วมันเป็นยาริสตัวท็อปอ่ะ
แบบกดจังได
อีเด
กดล็อกกดปลดนี่บ่
เอาขึ้นเลยครับแม่นครับกดขึ้น
อ๋อเอาคุณเป็นอย่างนี้
อืมใช่
ป้ายแดงอยู่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
แม่นครับ
แล้วเวลาเฮาอันนี้ลงกับกดลงบ่
แม่นครับ
ไป
มันปรับไฟได้ด้วย
มีอันนี้ให้เฮาพร้อมของเฮาบัด
อันนี้ไฟอะไรเนี่ย
ไฟสีในรถมันจะเป็นสีแบบเหมือนในเธคในอะไร
สี่แปดหกเจ็ด
อ๋อ
อย่างเงี้ยใช
มันไม่ออกหวยลาวเหร่อ
เหรอ
มีเปลี่ยนสีม่วง สีเขียว สีชมพูมันก็จะขึ้นตามนี้ ตามนี้
อ๋อตาม
นี่
ไฟไฟในรถเหรอ
ขอบอันนี้เหรอ
แม่นครับ มันเป็นไฟเหมือนแบบส่องสว่างนำ
มัน มันเปิดยังไงเปิดยังไง
ข้างล่างแหม
มันมันไม่ค่อยเห็นหรอก มันต้องเป็นกลางคืนอะมันถึงจะชัดใช่
มันมันต้องขับ มันต้องมันมันต้องเป็นเป็นกลางคืน
มันสิติดเองแล้วมั้งเนาะยามคืน
แม่น
มันจะขึ้นสีฟ้าของของของต้นน้ำอ่ะ
อืม
แต่อันนี้คือไมค์ก็ของพี่ต้นน้ำอยู่เป็นไมค์อยู่อืม
ของต้นน้ำ Civic แพงของต้นน้ำ
ของจะ
มือ
ล้านกว่า
มือสองบ่
ของพี่ต้นน้ำ
มือ
อันอัน
มือแรก
มือมือหนึ่ง
มือหนึ่งครับ
มือหนึ่งบ่
ไปเบิ่งป้ายแดงเขาเนี่ย
อันนี้เป็นเจ็ดแสนเก้า
เอาบ่บ่ได้เบิ่ง โอ้แต่ว่างามงาม
เนี่ยเขาชอบรถแบบนี้เขาบอกอาจูเขาชอบรถที่มีที่วางแก้ว
ครับ อ๋ออันอันนี้บ่มีบ่ครับ
ไม่มีครับ
อ๋อ
วางข้างประตูครับ
นี่ผมอยากได้กระจก
เอาไป
อัน
เป็นหยัง
เอา
นี้ว่ามีกระจก
คือบ่เฮ็ดกระจกให้
ไปเอาคันนั้นกันเถอะ
คันนั้นมี
นี้
ขนาดนี้
แต่ว่าอันนี้
อันนี้เป็นจังไหนเนี่ย
นี่แหละครับแผลลึกมากเลยพี่
โอ้เลิกแห้ง
ประกันเขาเขาว่าผมได้คนละตัวเพราะว่า
บ่มีคู่กรณี
คู่กรณีมันหนีต้นนี้เขาก็
ป้ามันทิ้งมันมันหมดเลยนะอ้วนทั้ง
เขาบอกว่า
ทั้งประตูทั้งอันนี้เลยอ่ะ
ตัวนี้น่าจะได้เปลี่ยนเลยเพราะว่ามันลึก
ใช่มันลึกมาก
ครับแต่ว่าตัวตัวนี้บ่แน่บ่แน่ใจ
อันนี้น่าจะแบบดึงออกได้อย่างเงี้ย
เคาะได้ เคาะเคาะได้แล้วแล้วก็ขัน
เปลี่ยนแตะประตู
หมดหมดประกันถ้าอยากเปลี่ยนก็ค่อยเปลี่ยนแล้วก็ทำประกันใหม่
มาเฮาออกมาจากไหน
เราผมกำลังสิตีไฟเลี้ยวเข้าปั๊มจั่งซี้นะครับ แต่ว่าก็อยู่
อ๋อ
บ่บ่ได้อยู่ในเลนเลเลนในสุดเลยครับ อยู่เลนที่สอง
เล่นเล่นกลาง
แม่นครับ แต่ว่าบ่ทันได้เลี้ยว ตีไฟเลี้ยว
ตีตีไฟเดียวไว้อยู่
แม่นเหมือนเหมือนเขาตกใจเราแหละเพราะว่าเขามาเร็ว เขาเจ้าเลยเบรกมันล้มตั้งแต่อยู่พู้นล่ะรถมอเตอร์ไซค์มันถลายมาฟาดใส่รถ
อ๋อ มอไซค์ล้มก่อนแล้ว แต่ว่าถลายมาฟาด
มันเป็นช่วง
ก็กำลัง
ช่วงตกช่วงเราเลิกงานพอดีอะ
แม่เพราะว่าช่วงน่ะฝนมันตกแฮงกำลังคิดภาพอยู่ว่า ไปแนวใดหั้นนะคันว่าไปไปแนวตรงนำกัน
แม่น
ขาเหยียบมันก็คือสิขึ้นบ่ฮอดแม่นบ่ล่ะ
แม่น มันเหมือนเป็นแฮนด์มันล้มแล้วมันมาฟาดกับตัวนี้เลยรถมันล้มแล้ว
แล้วมันก็จะดึงรถมัน
อืม
ใช่
ดึง
น่าจะแบบไอ้แฮนด์ขับรถน่ะเนาะที่มันล็อกแล้วมันทั้งคู่
แต่ ผมว่าถ้าเป็นจังหวะที่มันมาปะทะกันจั่งซี้คนนั้นเจ็บหนักเลยเพราะว่าเขามาแรง
เจ็บไปแล้ว
ผมขี่กระจกแว่นซิ่งเลยว่า
แต่อันนั้นก็สิเจ็บหนัก อันนี้ก็สิ
ไม่รุ่น
เป็นบุบเข้าเลย
วัยรุ่นแบบย้านเลาย้านว่าซั้นผมสิได้เสียตังค์ให้พี่ผมถามอยู่ตลอดป้ายทะเบียนก็บ่มีหมวกกันน็อกก็บ่ใส่รถเหมือนรถแบบรถ
สงสัยบ่มีใบขับขี่พร้อมก็เลยย้าน
แม่นครับใบขับขี่ก็บ่มี
แม่นเพราะว่าคันบ่มีอันนี้นี่เจอหนัก
ถาม
คันแบบ
แม่น
เราเอาเรื่องให้อันนี้
แม่นครับคันไปแจ้งความเขาก็สิหนักอยู่
เอาแต่ว่าเรากล้องจับได้บ่
กล้องจับบ่ได้ครับเพราะมันอยู่ ให้เรากำลังเลี้ยว แต่ว่า
บ่เหมือนที่เขา อั่น ตอนเขาขี่ไปอิหยังจั่งซี้นะ จับป้ายทะเบียนอิหยัง
จับได้ครับจับได้
ได้ ได้แจ้งความบ่
บ่ได้แจ้ง เพราะว่าเขาบ่มีป้ายทะเบียน บ่มีข้อมูลแต่ว่าผมถ่ายรูปไว้อยู่เดะ
อ๋ออ๋ออ๋อจับได้อยู่แต่ว่าบ่มีป้ายทะเบียนรถเราก็เลยบ่รู้
แม่นครับ เขาบ่มีป้ายทะเบียนรถ
เออ ไม่ไม่เราบ่มีป้ายทะเบียนไงเราก็เลยเอาอันนี้เขาบ่ได้
มีแต่ถ่ายรูปอัดวิดีโอไว้อยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่า อั่น เราตามยากจักเขาอยู่ไสจักเขาไปไส
แม่นมันตามยาก
แม่น คันจะไปแจ้งความกับ อั่น หลักฐานที่เรามีมันอาจจะบ่ตาม
แต่แต่ถามว่าเพิ่นตามได้บ่ตามได้อยู่แต่ว่ามันสิใช้ระยะเวลานาน
มันเป็นโดน
แม่น เพราะว่าเราถูกชน ชนตรงนี้ เขาก็ต้องไปค้นหาว่าคนแบบ
ตามแล้วมันจะได้ บ่มี
แม่น ตามก็บ่เป็นตาได้หยัง เพราะว่าเพิ่นน่าจะเป็นเร่ เป็นเด็กน้อยเด็กแว้น
เสียก็พูดถึงมีเสียเวลาเราพร้อม
แม่นครับ เสียเวลา
ดีบ่ดีก็เราก็เสียเงินในส่วนนั้นไปอีกจั่งซี้นะ
แม่น
คันเขามีป้ายทะเบียนรถ พอเราแบบ เออ แจ้งตำรวจว่าป้ายทะเบียนนี้นี่นี่จุดนี้จุดนี้มันก็ยังสิหาได้ง่ายแม่นบ่ล่ะ อันนี้บัดแค่รูปร่างลักษณะ
แม่น
ปานค้นหาอันนี้
โอ้
ก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไป
ครับถือว่าฟาดเคราะห์ไป
ก็คือซุมซุมแคทนี่แหละ ที่ว่าอันนี้รถมาใหม่ใหม่เนาะ จอดอยู่ซื่อเขาก็มาจุบดัก ก็ได้ไปว่าเออฟาดเคราะห์ไป แต่นั่นก็ไม่ได้ว่าเสียหมดนะแน่
เลขทะเบียนบ่ออกมาออกตัวนี
โอ้ยอ้ อกนี่เหรอ
สามตัวท้าย อย่าแม่นกูซื้อหลาย
ห้าเจ็ดเก้า
เป็นยังรถพี่อาจูมันมากกว่าเด็กพี่อา
ห้าเจ็ดเก้า
แม่นออกสองเที่ยแล้ว
จู
แต่ว่าบางบางยามมันก็หกหกหกห้าหกกับห้าเก้าบ่
แม่น
อืมนานนานเลขลาวเด้อบัดนี้เด้อ
มื้อใด
เฮ้อมื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันอิหยังมื้อนี้วันมื้อนี้วันอิหยังเพิ่นหวยลาวตัวมื้อนี้หวยลาวพอดีตัวนี้วันพุธนี่
อีกสักยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้หลายอยู่เด้อแต่ค่าน้ำมันเฮาอยู่เด้อ
ได้ค่าน้ำมันอยู่
เออ
เจ็ดเก้า
ค่าน้ำค่าข้าวก็ว่าไป
เย็นเว้ยรถพี่อาจูนี่
อืม นี่ครับ นี่มันเชื่อมกับอันนี้ห้องแล้วก็เบิ่งหนังได้เลย
เบิ่งหนังได้บ่นี่
ได้ครับ
โอ้ของเราบัดเบิ่งหนังบ่ได้
นี่ เสียบ USB ใส่กับโทรศัพท์แล้วก็เบิ่งได้เลย
อืม อันนี้ฟังเพลงได้แต่ว่าเบิ่งหนังบ่ได้
อืม
อันนี้เป็นระบบเอาลงเอาขึ้นบ่เนี่ยหรือว่าอยู่ในสี
บ่ มันน่าจะอยู่จั่ง
โอ้แต่ของต้นน้ำมัน ต้นน้ำเอาลงเอาขึ้นบ่ฮะ
น่าจะนะครับ
หรือว่าเป็นแบบกัน
ของพี่ต้นน้ำแบบอยู่ไงของพี่ต้นน้ำอัพรีวิว
เห็นแบบนั่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่หั่นน่ะ
หน้าจอแม่นบ่
แม่นน่ะจอ
ได้
อืม
สู้เอาจักหน่อยเราก็ได้รถอาพาธก็ได้นอนสบายเนาะ
เออ
ซื้อรถคันหน้าก็เอามีอันจักสีแน่เนาะ
เอาแบบใด
นี่ ๆ เอาแม่นี่อันนี้
ไม่ไม่เอามีอันนี้คนคนขับมักมีอัน
เออ
คนขับมักเบิงมักฟังเพลง
มันก็สิบ่มีให้อยู่ติรถอาพาธ
อืม มีล่ะเนาะ
รถ Fortuner มีบ่
มี
อะไรนะ
แบบเชื่อม
เอาอันนี้ออก
อะไรของพี่
มันรู้สึกปลอดภัย มันรู้สึกอันนี้เฉยๆ
มันส่ง เพราะว่ามันส่งให้
คันเป็นอันนั้นคันพูดถึงคันเป็นรถตู้จั่งซี้เนาะมันก็สิแบบสะดวกสบายพื้นที่มันใหญ่
แม่นครับพื้นที่หลายของเก็บ
เพียงแต่ว่า
ในการเราเดินทางไกลเพราะเรา
ของเก็บหยังก็ได้
แม่น
กดลงลงลง
เพียงแต่ว่าเราต้องระวังแบบระยะที่เราถอยเข้าถอยออกเนาะเพราะว่ามันยาวเด้สะมันยาวกว่าอันนี้ แต่ว่าขับไปนานๆมันก็สิชินเองนั่นล่ะก็เหมือนอันนี้เราขับแรกๆก็ยังบ่ชิน
แม่นครับ ก็ยัง เขาว่าคันน้อยแล้วสำหรับเรา อื้อ
เออ
มันคือบ่น้อยคือจั่งเขาว่าซี้นะ เวลาถอย ถอยเข้าออกอิหยังก็คือจั่งยากคือกัน
พี่อาจูหัดขับยัง
พี่ก็หัดขับอยู่ ระยะ เหมือน
เอาอันนี้ให้ครับ
ฝันครับ
ควรครับ
แม่น
อาจิวมาเลยครับ
ขับบ่เป็นเดะ แต่ว่ามีรถแล้ว
ครับ เอาขับบ่เป็นเลยหรือว่าบ่แข็ง
บ่เป็นเลย
เอาบ่เป็นเลยแต่ว่าออกรถ
แม่นครับ
ป๊า
อยากได้ ปีนี้รู้สึกว่าก็ต้องมีแล้วซี้นะ
ด แต่ก็ต้องหัดแล้วเพราะว่า
แม่นผม ผมก็หัดเวลา อั่น เลิกงานให้มันแบบดึกดึกบ่ค่อยมีรถ
แมนแมนเพราะว่าเลิกเลิกก็จะเข้าเลิกนี่ตีหนึ่งตีสองสิมันบ่มีรถแล้ว
แม่นครับ อยู่นำบ้านเราซี้ผมก็ขับอยู่ มันก็พอไปได้ แต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าของ อั่น แก้ไขสถานการณ์ตัดสินใจเวลาออกถนนใหญ่สิบ่ทันได้เหมือนแบบ
แต่แต่ว่า
ใจบ่เด็ดเดี่ยว
แม่น
แต่ว่าขับขับรถออกถนนใหญ่หรือรถหลายๆนี่ต้องใจเดียวเลย
แม่นครับ
อย่าสองใจ
เหมือนแบบถ้าจะ ถ้าจะเลี้ยวบ่หรือว่าถ้าจะแซงหรืออิหยังก็ต้องแบบ
ต้อง
ไอ้ขวัญแล้ว
สิมายึกยึกยักยักจั่งซี้
บ่ได้
แต่ว่าไอ้ขวัญเราเก่ง
เออ
ต้องตึ๊บก็สิไปก็คือไปเลยคันไปวิทย์บ่วิทย์เหยียบให้มันสุด
อืม นี่ล่ะนี่ล่ะมันต้อง
แม่นเพราะว่าขับ
ฝึกเฮ็ด
รถในกรุงเทพหรือขับรถอยู่ไสหลายๆนี่มันสองใจบ่ได้มันต้องเด็ดขาดคันสิไปก็คือไปคันบ่ไปก็คืออยู่ซื่อๆจั่งซี้นะให้เขาไปก่อนโล่งๆเราก็จั่งไป
ตอนนี้แซงได้แต่ อ่า รถซาเล้ง
มันก็มอไซค์อยู่
เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ยังบ่ทันกล้าแซงคันอื่น
บ่แต่คันมันดึกๆมันบ่มีรถจั่งซี้เราก็พอแซงพอหยังได้อยู่แต่คันรถหลายๆจั่งซี้มันหลายเดะจักเขาสิไปสิมาเราก็ย้านเงอะๆงักๆบัดนี้
ผมก็อยากแบบ แม่นครับ เก็บ อยากช่วยน้องน้อง
เออ
เวลาแบบอยู่นำอีสานผมก็ช่วยอยู่แบบ
นั่นแหละ มีรถแล้วก็หัดเอา เพราะว่ามันก็สิได้เปลี่ยนกันแม่นบ่ล่ะ ไปไสไกลๆไปต่างจังหวัดขึ้นกรุงเทพได้หลายชั่วโมงได้เปลี่ยนกัน
แต่ในเราจะไปขอนแก่นได้เนาะ
เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่เขาฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
ไอ้จูกี่นาทีแล้วถ้าไม่หมดจะได้กี่นาที